สวัสดีค่ะ สุทธิดานุ่นนุ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดพังงากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจังหวัดพังงาเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง แล้วก็มีศูนย์วัฒนธรรมการเรียนรู้อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแปลนโมเดลของชุมชนตะกั่วป่าค่ะเดี๋ยวจะมีไกด์บุษบานะคะ เป็นผู้ดูแลนักท่องเที่ยวนะคะ จะรอรับนักท่องเที่ยวอยู่ที่บขสตะกั่วป่าค่ะ จากนั้นก็นำนักท่องเที่ยวนะคะ ขึ้นรถตู้ของลุงเขียวค่ะ แล้วก็เดินทางไปยังเสม็ดนางชีนะคะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆของจังหวัดพังงาเลยค่ะ เสม็ดนางชีเป็นทั้งที่พักร้านอาหารร้านกาแฟและจุดชมวิวที่สามารถชมวิวภูเขาหินปูนน้อยใหญ่ของอ่าวพังงาได้ค่ะ และบรรยากาศของพระอาทิตย์ขึ้นท่ามกลางภูเขาด้วย เป็นอีกหนึ่งมุมมองที่สุด unseen นะคะ สามารถมองเห็นแสงสีทองของพระอาทิตย์ และแสง twilight หลากสีที่มาทักทายขอบฟ้า แทรกตัวอยู่ระหว่างภูเขาน้อยใหญ่สวยงามมากๆเลยค่ะ และที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้นะคะก็คือการถ่ายวิดีโอนะคะจากกล้องมือถือเป็นการถ่ายสดๆนะคะ โดยที่แบบไม่ได้มีความสวยงามอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าก็มีความสุขมากๆนะคะ กลับจากเสม็ดนางชีนะคะ เราไปต่อกันที่คลองสังเนค่ะ คลองสังเนเนี่ยอยู่ในอำเภอตะกั่วป่านะคะ จะเป็น feel แบบล่องเรือชมความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาตินะคะ ล่องเรือนี้เราสามารถเลือกเองได้ด้วยว่าเราเนี่ยจะพายเองหรือว่าจะมีชาวบ้านนะคะ คุณลุงคุณป้าก็จะแบบว่ามาหารายได้เสริมจากตรงนี้นะคะ เป็นคนพายเรือให้เราหรือว่าจะเป็น feel แบบ มาคู่รักกับแฟน หรือว่าจะเป็นกับเพื่อนนั่งสี่ห้าคนก็ได้เหมือนกันนะคะ มีมีหลายแบบให้เลือกค่ะ และยังมีต้นไทรอายุนับร้อยปีนะคะ ให้ชมกันด้วย แล้วก็ยังมีต้นไม้นานาชนิดมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น ต้นโกงกาง ต้นไม้น้ำ ต้นตีนเป็ดนะคะ ที่เอ่อเป็นวิวข้างทางให้เราได้ชมกันนะคะ แล้วก็ไฮไลท์สำคัญก็คือยังมีสัตว์สงวนนะคะ นานาชนิดให้เราชมกันเลย ยังมีนกเงือกก็มีนะคะ นกกระสา ก็มีมากมายหลายๆชนิด แล้วไฮไลท์สำคัญมากๆก็คืออยู่ที่การชมงูนั่นเองค่ะ ก็จะมีงูเขียว งูปล้องทอง งูเหลือมนะคะ ให้เราได้ชมกันแต่เราไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะ เพราะเราเนี่ยไม่ได้ไปทำร้ายเขานะคะ เราแบบดูอยู่ห่างๆ แล้วที่สำคัญเนี่ยคืองูพวกนี้เนี่ยตอนกลางวันเนี่ยเขาจะหลับนิ่งเลยขดตัวอยู่บนต้นไม้นะคะ เพื่อรอเวลาหาอาหารในตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ ออกมาจากคลองสังเนไปต่อกันที่ชุมชนเมืองเก่าตะกั่วป่าค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นชุมชนบ้านเก่านะคะ ที่มีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นช่วงเหมืองแร่ดีบุกเฟื่องฟูรุ่งเรืองมากๆนะคะ บ้านเรือนเก่าของที่นี่นะคะ จะมีลักษณะผสมผสานระหว่างตะวันตกแล้วก็ตะวันออกด้วยกันนะคะ เป็นสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะคะ เป็นแบบบ้านเรือนสองชั้น แล้วก็มีสีสันสดใสนะคะ แปลกตาแล้วก็เป็นที่สะดุดตามากๆค่ะและนักท่องเที่ยวนะคะจะได้เพลิดเพลินกับอาหารและก็ขนมพื้นบ้านของเมืองตะกั่วป่านะคะ และยังสามารถเข้าสักการะศาลเจ้าพ่อกวนอูนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองตะกั่วป่านะคะ ในบรรยากาศวัฒนธรรมเล็กๆ แต่มีเสน่ห์ของเมืองแห่งนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีพานักท่องเที่ยวนะคะ ไปชมวิธีการทำขนมเต้าซ้อนะคะ เป็นของดีของเด็ดของเมืองตะกั่วป่าเลยก็ว่าได้นะคะ จะมีป้าวันดีนะคะ เป็นเหมือนผู้สอนผู้บรรยายต่างๆ เกี่ยวกับการทำขนมเต้าซ้อเอ่อเขาเรียกว่าสูตรลับสูตรเด็ดนะคะของเมืองตะกั่วป่า สามารถให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาลงมือทำกับเราเองได้ด้วยนะคะ แบบทำไปพร้อมๆกันเนาะจะได้แบบว่าสนุกสนานไปด้วยนะคะ ได้ทำขนมชิมของอร่อยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกันที่เอ่ออนุสรณ์พิพิธภัณฑ์ที่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าของเรานะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญมากๆของตะกั่วป่านะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นนะคะ แล้วก็เขาจะมีการสลักชื่อผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนั้นเอาไว้ด้วย แล้วก็ยังมีอะไรน่าสนใจอีกมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
สวนอนุสรณ์สึนามิบ้านน้ำเค็มแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สึนามิเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งหมู่บ้านน้ำเค็มแห่งนี้ก็ได้รับความเสียหายด้วยเช่นกัน ส่วนอนุสรณ์แห่งนี้นะคะ มีความโดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมรูปทรงโค้งนะคะ คล้ายกับรูปคลื่นนะคะ ขณะที่อีกด้านเนี่ยเป็นกำแพงเฉียง มีป้ายทองเหลืองนะคะ สลักชื่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิครั้งนี้นะคะ ส่วนบริเวณล้อมรอบนะคะ ก็เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ติดกับชายทะเล แล้วก็ยังมีพระใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ริมชายหาดนะคะ รวมถึงพระรูปของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้ได้สักการะกันอีกด้วยนะคะ
กลับจากอนุสรณ์สึนามิของเรานะคะ เราเดินไปแค่ประมาณ สองร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงร้านอาหารซีฟู้ดของเราแล้วนะคะ ก็คือร้าน สามสี่ซีฟู้ดนั่นเองนะคะ จะเป็นร้านอาหารทะเลซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าเรามาทะเลเราก็ต้องทานของทะเลใช่ไหมคะ ร้านนี้นะคะ เป็นร้านเด็ดร้านดังของตะกั่วป่าเช่นกันนะคะ ไฮไลท์อยู่ที่ชื่อร้านของเขาค่ะ สามสี่ซีฟู้ดอย่างตามชื่อเลยค่ะ สามสีก็คือน้ำจิ้ม สามสี สามแบบ สามรสนั่นเองนะคะ แล้วก็ยังมีอาหารทะเลมากมายที่ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ ค่ะ อิ่มท้องกันแล้วนะคะ เราก็ไปเข้าวัดทำบุญ เอ่อ สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน่อยนะคะ เราจะไปกันที่วัดเทศธรรมนาวานะคะ หรือว่าวัดท่าไทรท้ายเหมืองนั่นเองนะคะ วันนี้เนี่ยอยู่ริมทะเลเลยนะคะ แล้วก็ยังมีแบบความโดดเด่นมากๆก็คืออุโบสถเป็น ทำมาจากไม้สักนะคะ ทั้งหลังเลยเป็นสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
วัดท่าไทรนะคะ เป็นวัดที่โดดเด่นด้วยอุโบสถไม้สักทั้งหลังค่ะ อยู่ริมทะเลบริเวณชายหาดทะเลท่าไทรท่ามกลางป่าสนนะคะ อยู่ชายฝั่งทะเลในบรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆนะคะ โบสถ์ไม้สักวัดท่าไทรเนี่ยเป็นอาคารทรงไทยสวยงามมากทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะที่บานหน้าต่างนะคะ โดดเด่นมากๆ เพราะว่ามีงานแกะสลักอันอ่อนช้อยสวยงามมากๆนะคะ เวลาเปิดเนี่ยก็จะเห็นชายฝั่งทะเลด้วยนะคะ
เข้าวัดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันเรียบร้อยแล้ว เราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะคะ ทะเลที่ว่าก็คือหาดนางทองนั่นเอง ที่หาดนางทองเนี่ยเป็นอันซีนสุดๆเลยค่ะ เป็นชายหาดที่สวยงามมากๆ แล้วก็มีความแปลกตาแปลกใหม่ ไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนค่ะ
เพราะว่าชายหาดแห่งนี้นะคะ มีลักษณะพิเศษแตกต่างจากชายหาดอื่นๆค่ะ เนื่องจากบนผืนทรายบนชายหาดนางทองแห่งนี้นะคะ เป็นสีดำละเอียดสวยงามมากๆ ยิ่งเวลาถ่ายรูปเนี่ยสวยแบบบรรยายไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญชายหาดที่มีสีดำแบบนี้เนี่ยพบไม่กี่แห่งบนโลกด้วยนะคะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นโมเดลเล็กๆนะคะของชุมชนตะกั่วป่านะคะ อยากจะชวนทุกท่านเนี่ยมาเที่ยวที่นี่กัน แล้วก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยจะชอบเมืองตะกั่วป่าที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ